สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ ที่ 24 กันยายน พ.ศ. 2566 เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
วันนี้เราไม่ได้ใส่บาตรนะคะ วันอาทิตย์จะเป็นวันที่
เราอยู่
เราสองคนตายายพัก ยกเว้นอาทิตย์ไหนที่ตรงกับ อะไรคะคุณลุงเนี่ยกับวันพระ
พระ
เราก็
ไปวัด
ไปวัดก็ไม่ได้พัก แต่ก็เรียนพระคุณเจ้าทั้งหลายแล้วนะคะว่า วันอาทิตย์เราอย่างวันนี้ป้าตาก็ซักผ้า2 รอบ แต่แหมพอซักผ้าแล้วทำไม
ฝนตก
ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เจอกันตรง หน้าบ้าน ก็เนี่ย อากาศก็จะเนี่ย ตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะ ถ้าได้ยินจะได้ยินเสียงฝน แล้วก็ที่รีบมาวันนี้เพราะว่า เดี๋ยวเสร็จจากโต๊ะนี้เสร็จแล้วนะคะ เรา จะสวดมนต์ พอสวดมนต์เสร็จเรียบร้อย คุณลุงแดงก็จะไป ดูวอลเลย์บอลใช่ไหม
มันมีถ่ายทอดสดกีฬามีวันนี้ทั้งวันก็ได้ดูพวกเทเบิลเทนนิส
ซีเกม
ของ
คุณลุงเขา
ที่ประเทศจีน
ใช่คุณลุงเขาจะดู
ตะกร้อ
ซีเกมที่เขาแข่งกันที่ประเทศจีน แล้วก็เราก็เลย
โอลิมปิก
ว่าเดี๋ยวสวดมนต์เร็วหน่อย แล้วก็พรุ่งนี้วันจันทร์คุณลุงแดงก็จะไป ที่ดิน
ธุระ
ไปดูเรื่อง
แต่ว่าเดี๋ยวต้องคุยกับเขาดูก่อนว่าจะให้ไป ยังนั่งคิดอยู่เหมือนกันว่าจะให้ไปเคลียร์ทางนู้นก่อนหรือเปล่า
ก็ต้องไปที่ที่ดินก่อนสิเพราะนัดเขาที่ดินใช่ไหม
ไม่ ใช่ต้องไปที่นู่นก่อนไปเจอที่นู่นก่อน
ไปเจอที่นู่น แล้วก็มัน
เราต้องมาให้ต้นเรื่องก่อน
คือ บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้ามีเรื่องที่ดินระหว่างรุ่นปู่ย่าตายายเนี่ยต้องทำลายลักษณ์อักษรไว้นะคะ
อืม
ถ้าไม่มีลายลักษณ์อักษรเนี่ย จะทำโดยพลการไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืมใช่ใช่
จะทำโดยพลการไม่ได้ เพราะว่าบางทีน่ะ ปู่ย่าตายายบ้านใกล้เรือนเคียงอาจจะไม่มีปัญหากันมา แต่พอมาถึงรุ่นลูก เราอาจจะไม่ถูกกันก็ได้ ถูกไหมล่ะ
เริ่มมีปัญหา
เริ่มมีปัญหา นี่คือปัญหามันไม่ได้เกิดจากคนรุ่นเก่า มันไปเกิดจากคน
อืม
รุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่า มีอะไรที่ เราให้คำแนะนำได้ และอีกอย่างหนึ่งน่ะ เวลามาหาคุณลุงกับป้าตา อย่านำของมา เพราะว่า
ใช่ไม่รับ
คุณลุงแดงไม่รับของนะคะ หนึ่ง ของนั้นคุณลุงแดงใช้ไม่ได้ ทานไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเขาเรียกว่าเราไม่อยากรบกวนใครนะคะในขณะที่เรายัง
ถ้าช่วยได้ก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้เอางี้ดีกว่า
เราช่วยได้เท่าที่เราช่วยให้ได้
ง่าย
แล้วก็ให้คำปรึกษาน่ะมันไม่ได้เป็นการลงแรงเนาะ
ๆใช่
มันก็เลยไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมา
ก็ได้แต่แนะนำเขาแค่นั้นเอง
ให้คุณลุงแดงก็จะให้ข้อแนะนำ
ไม่เอาเข้าไม่เอาค่าตอบแทนนะไม่เอา
ใช่แต่สมัยเมื่อก่อนน่ะตอนที่ป้า ตา อยู่แต่งงานกับคุณลุงแดงใหม่ๆแล้วอยู่ด้วยกันเนี่ยป้าตาจำได้เลยชอบมีคนมาหาคุณลุงแดงตอน 6-7 โมงเช้า มาปรึกษา คุณลุงแดงจะไปทำงานตอนออกจากบ้านตอนประมาณเท่าไหร่7 โมงเกือบ8 โมงอะนะ จำได้
ไม่ตอนที่อยู่ปลวกแดงเหรอ
ไม่ที่อยู่ที่เนี่ยที่หนูบอกว่าที่หลังก็เอาโจ๊กเอาปลาตั้งโกมาด้วย
อ่าตัว
<laughs> เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยมาพบคุณลุงแดงตอนเช้า เพราะคิดว่าถ้ามาตอนเช้าเนี่ยเขาจะได้เลยนะ
ไม่รู้ดิไม่ได้ละ
คุณ จะคือแบบคุณแดงจะช่วยให้เขาได้สิทธิ์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะทุกอย่างอ่ะมันต้องไปเจอกันที่ทำงาน
ใช่ที่ทำงานไม่ได้เจอที่บ้าน
แล้วป้าตาก็เลยบอกคุณลุงแดงว่าทำไมไม่บอกให้เขาเอาอาหารเช้ามาด้วยล่ะเช่นปลาตั้งโก โจ๊กเพราะว่าตอนเช้ามันเป็นเวลาที่คุณลุงแดงก็ต้องทานอาหารเช้าอาบน้ำแต่งตัวและทานอาหารเช้า บางทีอ่ะคุยตั้งแต่6 โมงอ่ะอาบน้ำยังไม่ทันแต่งตัว6 โมงเกือบ7 โมง จนคุณลุงบอกว่าต้องขอตัวก่อน คือ คุณลุงไม่ใช่ไปที่กดบัตรคิวนะบางทีป้าตาบอกว่าคุณลุงบอกโอ้คุณพูดแบบจริงๆป้าตาบอกนี่ แล้วบางทีมาหาคุณลุงแดงตอน9 โมง มากดแตรรถ แล้วก็ถามป้าตาว่า ผมขอพบพี่สมบัติก็เลยบอกว่า ถ้า9 โมงคุณสมบัติยังอยู่ที่บ้านเนี่ยคุณสมบัติเนี่ยไม่ใช่ข้าราชการนะคะ เขาก็งงเลยเขาแบบว่า9
อืม
โมงเนี่ยคุณสมบัติต้องอยู่ที่สำนักงานที่ดินแล้วต้องอยู่ที่ทำงานแล้ว ถูกไหมคะ ข้าราชการไปทำงานสายไม่ได้นะ
อืม
แล้วบางทีอ่ะ3 โมงมาพี่สมบัติกลับหรือยังอ้าวนี่แปลก็เลยบอกว่านี่แปลว่าคุณนี่ไม่รู้ระเบียบของราชการเลยเลิกงานกี่โมงทำงานกี่โมง
4:30
4:30และ4:30 ไม่ใช่ว่า
ถึงบ้านก็ 5 โมง6 โมงอ่ะ
ก็เลยบอกว่าเนี่ยเห็นไหมมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะมาทำให้ผัวเมียเขาตีกันนะ <laughs> ใช่ไหมว่าอ้าวผัวฉันไม่ได้ไปทำงานเหรออะไรมันก็เลยกลายเป็นว่า เราณตอนนี้ยิ่งตอนนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะประชาชนเนี่ยเขา เขามีสื่อทางโซเชียล ใช่ไหม ถ้าเกิดเขาเห็นเราเนี่ยยังไม่ได้ไปทำงานเพราะนั้นเป็นข้าราชการทำอะไรต้องระวังนะคะต้องระวังให้มากเลยตราบใดที่เราเป็นข้าราช เขาเรียกว่าอะไรข้าราชการน่ะ เป็นข้าของแผ่นดินเนี่ยแผ่นดินนั้นประกอบด้วยประชาชนเพราะฉะนั้นต้องทำอะไร เพื่อประชาชนนะอย่าทำอะไรเพื่อตัวเองและพวกพ้องไม่ดี เอาละวันนี้เรามาอยู่ตรงนี้ตามข้อตกลงกันว่าถ้าเรามาอยู่ตรงนี้ทำไมคะ เราจะ
ขายสินค้า
ขายของ สินค้าของเรา สินค้าที่คุณอุดหนุนเรานะคะเท่ากับคุณได้ร่วมบุญกับเราทุกวัน เอาสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันก่อน ผงซักฟอกนี่เห็นไหมคะ
ยาสีฟันสบู่
ฟองน้ำว้าวมหัศจรรย์สเปรย์พ่นปากกระชายขาวโอเคเคลียร์ ยับยั้งเชื้อโรคก่อนลงคอ สบู่สมุนไพรบัวชมพูอันเนี้ย ก้อนเนี้ยเขาทำ หมายถึงว่าชุดนี้เขาจะทำพิเศษสำหรับ วัดยานรัตนารามนะคะอันนี้
ยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมดเลยก็ แล้วก็วิตามินซีอันนี้ของไทยนะคะนี่ทาน1เม็ดหลังอาหารเช้าเพื่อ สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายและนี่ก็คือ Wonder Smile ยาดีฟันที่ใช้เพียงแค่เมล็ดถั่วเขียว มดดำใช้ป้าตาเลยใช้แล้วเขาดีจริงๆนะฟองของเขาทำไมคะ
ใช้แทนน้ำยาบ้วนปากได้เลยนะ
ใช่และนี่ก็คือ มิสซิสว้าวขจัดจะหมดแล้วเนี่ยขจัดคราบเขม่าน้ำมันที่ติดกับเตาแก๊สป้าตายังไม่ได้ขัดเลยตอนนี้เตาแก๊สป้าตาเริ่มมีคราบแล้ว แล้วก็คุณลุงแดงก็ไปใช้ขัดล้อแม็กก็โอเคใช่ไหมคะดี
ออกง่ายดิ
แล้ว ที่เห็นข้างหน้าก็จะมีแก้วอันนี้นะคะแก้วเส้นทางบุญของฉันนะคะ เราจะมีทั้งหมด4สีนะคะสีฟ้าสีเขียวสีเทาแล้วก็สีชมพูอมส้ม ใบละ99บาทส่งฟรีทั่วราชอาณาจักรไทยนะคะอันนี้แก้วสำหรับ ชงเครื่องดื่มร้อนกาแฟโอวัลตินไมโลพวกนี้และนี่ก็คือแก้ว เก็บความเย็นนะคะนี่ อันนี้ใบละ159บาทส่งฟรีเหมือนกันนะคะและที่เห็นข้างหลังนี้คือเสื้อเส้นทางบุญของฉันอันนี้คือสีขาวไว้สำหรับไปงานบุญลุงขาหยิบข้างหลังหน่อยอันนี้คือหยิบชี้ให้ดูอันนี้ไม่ใช่ อันนี้คือสีดำ
นี่ ดำ
สำหรับไปงานศพเนี่ยค่ะสินค้าที่ทุกคนเห็นเนี่ย นี่คือสินค้าที่ป้าตาอยากมีรายได้ในการ ขับเคลื่อนวงล้อแห่งบุญนี้นะคะป้าตาก็เลยทำสินค้าพวกนี้เอามาไว้จำหน่ายแต่ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังวงล้อแห่งบุญไม่ว่าจะเป็นผอ.
ผอ.ชโลมเล็ดลอดน้องอ้อยปิยพรเล็ดลอดแล้วก็คุณครูปุณณภาทิพย์วารีนางเต็มสิมมาเนี่ยแม้กระทั่งน้องนภาศรีบำรุงรักเนี่ยก็จะร่วมบุญรายเดือนหมอนัทที่สุพรรณบุรีเนี่ยก็จะร่วมบุญแล้วก็บรรดา พวกอะไรตระกูลต่างๆที่เขาอยากร่วมบุญกับเราเนี่ยเราก็ ให้ เขาให้ความอนุเคราะห์กับป้าตาคุณลุงแดงมาป้าตากับคุณลุงแดงก็ต้อง ขออนุโมทนาสาธุไว้ณที่นี้แล้วก็เริ่มบอกบุญแล้วนะคะผ้าไตรกฐินวัดหนองคอกหมูผืนละ 1,000 บาทนะคะใครจะร่วมบุญกับป้าตาก็เรียนเชิญนะได้เลยนะคะส่วนใครที่มีปัจจัยน้อยจะร่วมทำบุญมาอย่างคุณยายติ๋มเนี่ยทำมา200เราก็จะร่วมสมทบไป100 บาท20-30 บาทสามารถที่จะร่วมบุญกันได้แล้วก็ทำไมคะป้าตากับคุณลุงแดงก็จะเติมให้เต็มผืน เอาละค่ะ ความสุขเล็กๆของชายชราและหญิงสูงวัย ในบั้นปลายชีวิตและก็ท่ามกลางสายฝน ใช่ไหมเดี๋ยวคุณลุงแดงก็ มีคนบอกว่าคุณลุงแดงไม่ค่อยชอบ พูด เพราะว่า ป้าตาไม่เคยเขียนสคริปต์ <laughs> ว่าจะพูดอะไรคือป้าตาเห็นอะไรก็พูดแบบนั้น แล้วก็พรุ่งนี้ก็วันพรุ่งนี้ วันจันทร์ก็ไปใส่บาตรตามเส้นทางบุญของฉันเหมือนเดิม แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะไปหาซื้อ อาหาร เพราะว่าป้าตาไม่ได้เตรียมของเลยตอนแรกว่าจะออกไปพอดีเห็นฝนตกป้าตาจะไม่ค่อยออกไปไหนมาไหนตอน ฝนฟ้าอากาศตกอย่างเงี้ยพวกนี้แล้วก็ซักผ้า2รอบ รอบเช้าเสร็จแล้วก็มีรอบ ก่อนเที่ยง นั่นแหละค่ะ เอาละค่ะ รักเราชอบเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เราด้วยนะคะ ก็ป้าตากับคุณลุงแดงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการเทอญขอให้มีความสุขในวันหยุดนะคะเส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ